อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ย้ำไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่น คีแรน เทียร์นี่เผยเบื้องหลังอาการบาดเจ็บ ตั้งเป้าคัมแบ็กให้ทันปรีซีซั่น คีแรน เทียร์นี่ แบ็กซ้ายของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าในช่วงต้นเดือนเมษาจนหมดสิทธิ์ช่วยอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล รวมถึงการเพลย์ออฟฟุตบอลโลกกับทีมชาติสกอตแลนด์ เทียร์นี่ให้สัมภาษณ์กับทางเดอะซันว่า ตอนที่เราเล่นในเกมกับวูฟที่บ้านเดือนกุมภาพันธ์ ผมรู้สึกบางอย่างที่หัวเข่าของผมในช่วงครึ่งเวลาแรก ผมบอกให้นักกายภาพและเราก็ได้ทดสอบกัน แต่มันก็โอเคและไม่เจ็บอะไรมาก ผมลงเล่นต่อให้กับอาร์เซนอล และผมก็ไปรายงานตัวกับสกอตแลนด์ ผมลงเล่นสองเกมแบบไม่มีปัญหาอะไร ผมกลับมาได้สมบูรณ์ดี และผมก็ออกกำลังกายช่วงขาในยิม และเข่าซ้ายของผมก็เกิดปัญหาขึ้น ผมรู้สึกโดยสัญชาตญาณทันทีว่ามันไม่ถูกต้อง และผมน่าจะต้องไปสแกน ผมไม่ได้เจ็บอะไรมาก ตอนที่ผมเล่นให้กับอาร์เซนอลและทีมชาติ ผมทำประตูและแอสซิสต์ได้ ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรน่ากังวลหลังจบเกมกับวูฟ แต่ผลสแกนแสดงให้เห็นว่าผมจะต้องเข้าผ่าตัด มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายมาก ทีมแพทย์ระบุว่าต้องใช้เวลาพัก สิบสอง สัปดาห์ ทำให้ผมเข้าใจว่าผมจะหมดสิทธิ์ช่วยทั้งอาร์เซนอลและสกอตแลนด์ไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ผมต้องการทราบจากผู้เชี่ยวชาญและนักกายภาพ ว่าผมจะทำอย่างไรเพื่อให้กลับมาได้เร็วที่สุด มันเป็นเรื่องยากในการทำงานทั้งวันในยิมด้วยตัวเอง แต่คุณต้องผลักดันตัวเอง ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมานั่งเสียใจ ผมไม่มองหาความเห็นใจจากใคร ท้ายที่สุดผมโชคดีที่ได้เป็นนักฟุตบอล และผมไม่ถือสาอะไรง่ายๆ ผมเป็นฝันร้ายของนักกายภาพ ผมต้องการให้พวกเขาช่วยผมกลับมาให้ได้เร็วที่สุดกว่ากำหนดเสมอ และผมเป็นผู้ชมที่แย่มาก ผมไม่สามารถช่วยอะไรทีมได้เลย ผมเกลียดมัน เป้าหมายของผมคือการกลับมาให้ได้ในสิ้นเดือนมิถุนาและเริ่มปรีซีซั่นกับอาร์เซนอล การฟื้นฟูร่างกายของผมกำลังไปได้ด้วยดี และผมคงให้เครดิตกับวิทยาศาสตร์การกีฬาของอาร์เซนอล ทีมแพทย์และทีมฟิตเนสได้ไม่มากพอ พวกเขาสุดยอด ผมไม่สามารถขอการสนับสนุนอะไรที่ดีมากไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ทั้งเรื่องร่างกายและจิตใจ สโมสรได้ทุกอย่างที่เป็นไปได้ในการสนับสนุนนักเตะ และแน่นอนผมไม่ได้มองหาเหรียญรางวัลอะไร เพราะผมทำงานอย่างหนัก นั่นเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนในชีวิตต้องทำ เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นเพื่อลดอาการบาดเจ็บของตัวเอง คีแรน เทียร์นี่กล่าวว่า ผมก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมกังวลมาตลอดว่าไม่อยากเอาเปรียบเพื่อนร่วมทีมหรือทีมทั้งหมด การทุ่มเททุกอย่างเป็นสไตล์ของผม และผมสนุกกับแนวทางนี้ บางทีผมอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองในบางครั้ง ผมจำได้สตีฟ คลาร์กเคยมาพูดกับผมว่า แคลน บางทีคุณสามารถผ่อนคลายได้ไม่ต้องกังวล ทุกคนทราบดีว่าคุณเป็นนักเตะแบบไหน และสิ่งที่คุณให้กับทีมได้ แต่ผมก็บอกเขาออกไปว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผม เบนไวท์แนวรับอาร์เซนอลต้องโชคร้ายอีกครั้งกับงานทีมชาติอังกฤษ เมื่อเขาจะต้องถอนตัวออกจากทีมแล้วเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บและจะต้องเข้ารักษาตัวกับสโมสร แนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลทำให้เขาติดทีมชาติอังกฤษมาอย่างต่อเนื่อง แต่สองครั้งหลังสุดในการเรียกตัวจะต้องหลุดออกจากทีมด้วยปัญหาบาดเจ็บทั้งสองครั้ง โดยอังกฤษจะมีคิวลงเล่นกับฮังการี เยอรมันและอิตาลีในช่วงสองสัปดาห์ต่อจากนี้ โดยที่ทีมยังไม่มีการเรียกนักเตะเพิ่มเข้ามาทดแทนการถอนตัวของเขาแต่อย่างใด เบนไวท์ลงเล่นกับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่ผ่านมา สามสิบเจ็ด เกม โดยเขาผ่านการลงเล่นในทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้ว สี่ เกม เอสลีย์ แมตเลนไนท์แข้งสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษกำลังจะหมดสัญญายืมตัวจากโรม่ากลับคืนต้นสังกัดแม่อย่างอาร์เซนอลในตอนสิ้นเดือนมิถุนายน เนื่องจากยอดทีมแห่งกาโชเซดาอิตาลีประเมินแล้วว่าไม่คุ้มที่จะใช้ออปชั่นซื้อขาด กูรูซื้อขายอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าตั้งแต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ย้ายไปเล่นยังสตาดิโอโอลิมปิโกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ถูกส่งใช้งานรวมทุกรายการแค่ สิบสอง นัด ตัวจริงครั้งล่าสุดที่เกมเสมอกับเวเนเซีย หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ขณะที่บทบาทในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งคว้าแชมป์นั้นเป็นตัวสำรองไม่ถูกใช้งานตลอด สาม นัดสำคัญหลังสุด ด้วยเหตุนี้ฝ่ายบริหารของจาโรรอสซี่จึงไหลแผนเจรจาเพื่อซื้อสัญญาที่เหลือปีสุดท้ายของแมตต์เลนไนท์ เราจะคิดถึงนาย เฮดโค้ชมูรินโญ่แสดงความเห็นสั้นๆต่อการจ่อย้ายออกไปของแมตต์เลนไนท์ ลำดับต่อไปเมื่อแมตต์เลนไนท์คืนสังกัดแม่ก็คือหารือกับมิเกลอาร์เตต้าว่าอยู่ในแผนงานหรือไม่ หากจะเป็นส่วนเกินก็ค่อยตัดสินใจอนาคตโดยมีคริสตัลพาเลซจ้องอยู่ตาไม่กระพริบ ริชาร์ลิสันคิดอย่างไรกับการย้ายซบอาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ หลังตกเป็นข่าวลือ ริชาร์ลิสัน กองหน้าเลือดแซมบ้าของเอเวอร์ตันออกโรงตอบสื่อด้วยตัวเองแล้ว หลังตกเป็นข่าวลือหนักมากว่ากำลังจะย้ายออกจากถิ่นกูดิสันพาร์ค โดยมีอาร์เซนอล เชลซี ท็อตแนมฮอสเปอร์ ถูกลือร่วมกันอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ สารภาพตามตรงนะว่าผมเข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันจนเคลียร์หมดแล้วว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตัวเอง แน่นอนผมใช้เวลาเปิดใจคุยกับแฟรงค์แลมพาร์ดไปค่อนข้างนานเช่นกัน เพราะเขาคือคนแรกที่ต้องทราบว่าผมคิดอย่างไร เอเย่นเองก็ต้องเข้าใจได้ว่าสิ่งดีที่สุดสำหรับผมคืออะไร ฉะนั้นขอให้รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจว่าจะย้ายทีมหรือต่อสัญญาใหม่ มันเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถเปิดเผยได้ก่อนการประกาศแบบเป็นทางการอยู่แล้ว ฉะนั้นผมจึงไม่สามารถพูดเยอะกว่านี้ได้อีก สมมติว่าผมตัดสินใจย้ายออกจริงๆ ก็ไม่สามารถพูดได้ด้วยความรู้สึกครื้นเครง เพราะผมค้าแข้งอยู่กับเอเวอร์ตันมาค่อนข้างนาน ความสัมพันธ์กับแฟนบอลย่อมเหนียวแน่นเป็นธรรมดา ฉะนั้นหากจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ก็ขอให้มันเรียบง่าย และขอให้เป็นเรื่องของสโมสรที่ต้องประกาศเอง ดูน่าจะผ่อนคลายกับทุกฝ่ายมากกว่า เกเรต เซาเกต กุนซือทีมชาติอังกฤษได้รับข่าวดี มาร์ค เกฮี เซนเตอร์แบ็กจากคริสตัลพาเลซจะฟิตช่วยทีม ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเดือนมิถุนายน เกฮีมีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้า แต่ถึงตอนนี้มีพัฒนาการไปในทิศทางบวก น่าจะฟิตสมบูรณ์ทันช่วยทีมชาติอังกฤษทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ทันเวลา รายงานข่าวระบุว่าเซาเกตตั้งความหวังว่าเกฮีจะสามารถลงสนามได้อย่างน้อยหนึ่งเกมจากทั้งหมดสี่เกมของทีมชาติอังกฤษในเดือนมิถุนายน เริ่มจากเยือนฮังการี สี่ มิถุนายน เยือนเยอรมัน เจ็ด มิถุนายน และสองเกมในบ้านเจอกับอิตาลีและฮังการี สิบเอ็ด และ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเป็นรายการยูฟ่าเนชั่นลีกทั้งหมด ก่อนหน้านี้อังกฤษต้องเสียเบนไวท์ปากกาหลังของอาร์เซนอลที่ถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เรียกใครเข้ามาเพิ่ม เพราะยังเหลือตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กหลายคน นอกจากเกฮีแล้วก็มีจอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กไกวร์ คอนอร์ เคอร์ดี้ และฟิคาโย โทโมรี เมสซี่มองทีมดีที่สุดไม่ชนะแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอไป เลโอเนล เมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินแสดงความคิดเห็นถึงแชมเปี้ยนส์ลีกว่าทีมที่ดีที่สุดไม่ได้คว้าแชมป์รายการนี้เสมอไป หลังเรอัลมาดริดเชือดลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์สมัยที่ สิบสี่ ของสโมสร เลโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงแสดงความคิดเห็นถึงรายการแชมเปี้ยนส์ลีกว่าทีมดีที่สุดไม่ได้คว้าแชมป์รายการนี้เสมอไป หลังแพ้แชร์สิ้นสุดเส้นทางเพียงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังการแพ้แพ้ต่อเรอัลมาดริด ก็ราชันชุดขาวจะเดินหน้าคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสี่ ของสโมสร จากการเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศ ทีมดีที่สุดไม่ได้ชนะเสมอไป เรอัลมาดริดนี่ไม่ใช่การด้อยค่าพวกเขา น้อยกว่านั้นมาก เพราะพวกเขาเป็นแชมป์ของแชมเปี้ยนส์ลีกและอยู่ที่นั่นเสมอ ไม่ใช่ทีมดีที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกนี้ แต่ก็ยังสามารถเอาชนะทุกทีมได้ ก่อนจะกล่าวถึงการปราชัยต่อชุดขาวตกรอบ สิบหก ทีมเพิ่มเติมว่า ผมรู้ถึงสิ่งที่มาดริดเป็น ผมใช้ชีวิตกับมันมานานหลายปี ตลอดชีวิตของผมแบบใกล้ชิด และผมรู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะพวกเขาทำประตูได้แบบไม่มีที่มาที่ไป และมันเปลี่ยนแปลงการแข่งขันโดยอัตโนมัติ หากการเคลื่อนไหวแปลกๆเกิดขึ้นหรือประตูเกิดขึ้น มันจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง และผมรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ และมันเกิดขึ้นกับเรา และกับทุกทีมที่พวกเขาเล่นด้วย และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น ผมต้องการชนะมันอีกครั้ง และมันทำให้ผมหงุดหงิดที่ไม่สามารถทำได้ มันยังทำให้ผมเห็นว่าทีมดีที่สุดไม่ได้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเสมอไป แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ สถานการณ์ มีช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจง ช่วงเวลาทางจิตวิทยาที่ทีมหนึ่งชกฉวยได้ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยทำให้คุณหลุดวงโคจร และคนที่พร้อมสุดสำหรับสถานการณ์เหล่านี้จะชนะหรือไปถึงรอบชิงชนะเลิศ